สวัสดีครับผม พบพอกับช่องช่างหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ อ่า ชุดนี้จะเป็น ผายิงหนูนะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นไม้ จะเป็นไม้ขนุน เออไม่ ไม่ใช่ ไม้ ไม้บักท่านครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไม้สาท่อนนะครับผม สามตัวนี้ครับ เป็นไม้สาท่อนครับผม ก็แล้วแต่ช่วงนะครับผมที่จะหาไม้ได้เนาะ ว่าหา ไม้อัน แล้วแต่ช่วงครับผม บ่กำหนดตายตัวว่าจะ เป็นไม้ตัวนั้นตัวนี้นะครับผม แล้วแต่พระนมสิหาได้นะครับผม แล้วก็ ชุดนี้จะเป็นลูกขาเต้นนะครับผม ก็แล้วแต่ช่วงครับผม ถ้าหาได้ขาเต้นก็จะเอาขาเต้นนะครับผม ถ้าเป็น ถ้าหาบ่ได้อีหลีก็ จะเป็นลูกไม้นะครับผม จะ ก็ต้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมว่าพระนมมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังแน่นะครับผม ก็เลยอยากให้ติดตามนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะมาเทสปืนตัวนี้ให้เบิ่งครับผม เป็น ลูกค้าทางกาฬสินธุ์นะครับผม เพิ่นอยากเห็นนะครับผม ก็สิมายิง นี่ครับผม เป็นฝากาวฮ้อนครับผม เป็นฝากาวฮ้อน ผมจะยิงในระยะจากสามเมตรครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผม เบิ่งกันเลยครับผม อ้าว ฝากาวฮ้อนหายแล้วบัดนี้ อยู่ในนี่แหละครับผม ยิงเข้าไปทะลุเข้าไปครับผม ยิงทะลุเลยนะครับผม ยิง ยิงหลุบเข้าไปครับผม บนทะลุ เขาลึกครับผม ได้เคลียร์เบิ่งเลยครับผม นี่ครับผม ฝาอยู่ข้างในพี่ครับผม นี่ครับผม ฝากาวฮ้อนนะครับผม ก็เทสให้เบิ่งเรียบร้อยนะครับผม อ่ายิงฝากาวฮ้อนนะครับผมตัวนี้ ก็ไล่เทสให้ทุกตัวแล้วครับผม ก่อนส่งก็เช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผมก่อนสิส่ง การเล็งพรานหนุ่มก็ได้บอกแนะนำแล้วเนาะว่าเล็งจั่งใด ถ้าผู้ใดติดตามอยู่ก็ต้องต้องรู้ว่าพรานหนุ่มเล็งแบบใดเนาะปืนนะ ตัวนี้ติดเลเซอร์ครับผม งานลูกค้า ตั้งมาแต่โดนแล้วครับผมเพิ่งได้เฮ็ดให้เนาะ เป็นติดเลเซอร์ครับผมตอนนี้ ผู้ใดอยากได้ก็ ท่านนี้ท่านนี้รับนะครับผมท่านนี้รับคิวเทีย ท่านนี้รับรับคิวงานเทียครับผม คือพรานหนุ่มจะเฮ็ด อ่าเฮ็ด ขึ้นมาแล้วก็ จังสิให้ จังสิเอาออกมาขายนะครับผม บ่บ่ได้เป็นงานสั่งทำแล้วนะครับผม จะบ่ได้เฮ็ดงานสั่งทำนะครับผมต้องเข้าใจครับผมต้องเบิ่งคลิปต่อคลิปนะครับผม ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอิหยัง นะครับผม ถ้าผู้ใดเบิ่งบ่จบก็ พลาดนะครับผม พลาดในคลิปนะครับผม หรือ ผู้ใดสงสัยหยังสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า สามนะครับผม เบอร์พรานหนุ่มใส่เบอร์นี้นะครับผม บางครั้งก็บ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับผม ให้เบิ่งคลิปนี้จบในคลิปเลยเนาะ ครับผม เนี่ยปืนงานพรานหนุ่มก็สิประมาณนี้นะครับผมก็สิมีรูปแบบอีกหลายอย่างอยู่ที่พรานหนุ่มท่านได้เฮ็ดออกมาให้ให้ให้ได้ชมกันนะครับผม แต่เรื่อง คอมเมนต์ก็พยอ่าพรานหนุ่มก็พยายามให้ แม่นที่สุดแล้วครับผม จังส่ง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมก็ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิป หน้าครับผม ถ้ามีหยังพรานหนุ่มก็สิได้ลงคลิปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ